ทีนี้ก็ขออนุญาตกราบเรียนพระอาจารย์ว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันในบ้านเมืองเราเนี่ย มีคนกลุ่มน้อย ที่เป็นพุทธและที่เป็นมุสลิม ที่มีความเห็นที่รุนแรงแล้วก็ปะทะกัน เราก็เป็นห่วงกับสถานการณ์เหล่านี้แล้วก็ไม่อยากให้บานปลายครับ
เดี๋ยวก่อน
ทีนี้ทุกคนก็จะทางด้าน มุสลิมก็อ้างมัสยิดทางด้านพุทธก็อ้างวัดนะครับ ผมก็เลยมี คิดต่อจากที่พระอาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยว่าในหัวข้อหนึ่งของการประชุมระหว่าง ทางสันติศึกษาของมหาจุฬา กับสถาบันวาซอติยะเพื่อสันติภาพและการพัฒนาเนี่ย น่าจะพูดถึงเรื่องของ การจัดการอบรมต่อ พระเจ้าอาวาส และก็อิหม่าม ที่เป็นหัวหน้ามัสยิด อาจจะจัดแยกกันและต่อไปอาจจะจัดร่วมกันก็ตามเนี่ย หัวใจของการอบรมเรื่องนี้ก็คือความเข้าใจ ในเรื่องของศาสนาเปรียบเทียบและการอยู่ร่วมกัน ไม่ใช่เป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งบนความแตกต่างในบางอย่างก็ขออนุญาตนำประเด็นนี้ไปหารือด้วย กับที่ประชุมที่จะเกิดขึ้นครับอาจารย์ครับ
เจ้าพรดีมากเลยครับ การพูดคุยกัน ในระดับเจ้าอาวาส อิหม่ามอะไรต่างๆพวกนี้มันเป็น เรื่องที่ใกล้ใกล้กับตัวชาวบ้าน แล้วก็จะมีผลในทางปฏิบัตินะแต่ว่ามันจะต้องเริ่มที่ไหน ที่อาจจะต้องเริ่มในระดับเราก่อนในเชิงนโยบายเนี่ยนะ และก็ลงไปตรงนั้น
ครับ
ซึ่ง น่าจะ มีการ ต่อเนื่องไปจากที่มาพูดคุยกันวันนี้เดี๋ยวอาตมาจะ แนะนำให้ทางมหาจุฬา ทางหลักสูตรสันติศึกษาเนี่ย ได้ลองจัดประชุมแล้วนะท่านมหาผลนะเอาเบอร์โทรศัพท์ท่านหันษาแล้วก็แนะนำกันกับทางวิทยาลัยสถาบัน นะ วิทยาลัยนานาชาติที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสันติศึกษาเนี่ยใช่ไหม ครับ
ครับก็เกรงใจนะครับ เกรงใจที่ ให้โอกาสเสียสละเวลามาให้ความรู้ ผมก็ขออวยพรให้พระคุณเจ้าได้มี สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอถือโอกาสอวยพรให้กับพี่น้องชาวพุทธ ในประเทศไทยก็คงได้ประสบความสุขความจำเริญ ต่อไปทั่วไปทั้งโลกนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณ
อาตมาก็ขอขอบคุณท่านอับดุลเลาะห์และคณะ ที่ได้มีไมตรีจิต เรียกกันว่าสร้างสะพานด้วยนะ มาเยี่ยมเยียนกันในวันนี้ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเพื่อที่จะทำสะพานเชื่อมโยงให้เข้มแข็งขึ้น ก็หวังใจว่าสิ่งที่เราได้พูดคุยนี้มันจะตกผลึก เป็นรูปธรรม ขยาย สันติภาพสัมพันธภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป คือในทางพุทธศาสนาถือว่าเนี่ยแหละคือบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ เป็นพรที่ยิ่งใหญ่ ก็หวังว่าพรที่เราปรารถนาร่วมกันนี้จะ เป็นรูปธรรมขยายเป็นสันติภาพของโลกเป็นความสำเร็จตามที่เรา ตั้งมโนปณิธานด้วยกันใน เดือนสำคัญของศาสนาอิสลาม ก็คือรอมฎอนนี้แล้วก็เป็นช่วงของวิสาขะนี้ขอสันติภาพโลกจง งดงามในบ้านเราในโลกในช่วงโอกาสที่สำคัญนี้และจงมีความสุขสันติแด่ทุกท่าน เช่นเดียวกันครับ